เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสน จงหาความร้อนที่ทำให้น้ำแข็งมวล ห้าสิบ กรัม นะครับ อุณหภูมิลบยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับหลอมเหลวเป็นน้ำหมด และน้ำมีอุณหภูมิสูง จนเดือดเป็นไอหมด ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสที่ความดัน หนึ่ง บรรยากาศนะครับ ก็คือข้อนี้ยังไงนะ เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะลำดับเหตุการณ์ให้ก่อนครับ ก็คือว่ามีน้ำแข็งอยู่ก้อนหนึ่ง อุณหภูมิลบยี่สิบองศาเซลเซียส อันนี้เป็นน้ำแข็ง ให้ความร้อนเข้าไปครับ สมมุติเป็น คิว หนึ่ง แล้วกัน เออ อ่ะ พอให้ความร้อนเข้าไปเกิดอะไรขึ้นปั๊บ น้ำแข็งเนี่ยมันก็จะ มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น แต่ยังคงเป็นน้ำแข็งอยู่ นะครับ เออ มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะ แต่ยังคงเป็นน้ำแข็งอยู่ ไม่มีการเปลี่ยนสถานะ แต่มีการเปลี่ยนอุณหภูมิ จากลบยี่สิบอุณหภูมิมันจะ คงเป็นน้ำแข็งอยู่ที่อุณหภูมิสุดท้ายเนี่ยคือศูนย์องศา ถูกไหม จากนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือให้ความร้อนเข้าไปอีกครับ สมมุติเป็น คิว สอง น้ำแข็งที่ศูนย์องศาเนี่ย จะเกิดอะไรตามมาครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงสถานะ นะ น้ำแข็งศูนย์องศาถ้ายังคงได้รับรับความร้อนอย่างต่อเนื่อง มันจะเกิดการเปลี่ยนสถานะ ในช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนสถานะเนี่ย อุณหภูมิมันจะไม่เปลี่ยนครับ มันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งที่อุณหภูมิ อ่า มัน อุณหภูมิยังคงเป็นศูนย์องศาเหมือนเดิม แต่จากน้ำแข็งเนี่ยมันกลายเป็นน้ำแล้ว อันนี้จะเป็นของเหลวแล้ว เออ เปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลว นะครับ จากนั้นยังไม่พอเกิดอะไรขึ้นครับ ยังให้ความร้อนเข้าไปอีกครับ เออ จนกระทั่งน้ำศูนย์องศาเนี่ย อุณหภูมิมันก็จะเพิ่มขึ้นนะให้ความร้อนเข้าไปก็ยังคงเป็นน้ำเหมือนเดิมครับ แต่อุณหภูมิมันจะเพิ่มขึ้นจากศูนย์เนี่ยเป็นหนึ่งร้อยละ เออ แต่ยังคงเป็นน้ำอยู่นะ เออ ยังเป็นของเหลวอยู่ ทีนี้สเต็ปสุดท้ายก็คืออย่างนี้ครับ ให้ความร้อนเข้าไปอีกครับ จนกระทั่งน้ำที่หนึ่งร้อยองศาเนี่ย มันเปลี่ยนไปเป็นไอให้หมดเลย เออ เป็นไอน้ำ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแก๊สละ เออสถานะเปลี่ยนจากน้ำไปเป็นแก๊ส แต่ยังคงเป็น หนึ่งร้อย องศาเหมือนเดิม อุณหภูมิไม่เปลี่ยน นะครับ ถามว่าความ ความร้อนที่ใช้ทั้งหมดในกระบวนการนี้ทั้งหมดเนี่ยต้องใช้ความร้อนเท่าไหร่ นะครับ งั้นสิ่งที่เราต้องหาก็คือความร้อนทั้งหมด ก็หาได้จากเอา คิว หนึ่ง มาบวกกับ คิว สอง บวก คิว สาม บวกกับ คิว สี่ นั่นเอง อ่ะทีนี้เราก็ลองหา Q ทีละ Q ที่ความร้อนที่ต้องใช้ในแต่ละกระบวนการ นะครับ อ่ะลองหา คิว หนึ่ง ก่อนนะครับ เริ่มที่หา คิว หนึ่ง นะ หา คิว หนึ่ง ความร้อนที่ใช้ทำให้น้ำแข็งเปลี่ยนอุณหภูมิ หาได้จากอะไรครับ การเปลี่ยนอุณหภูมิก็หาได้จากสูตรนี้ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T Q คืออะไร Q ก็คือความร้อนในที่นี้เราให้เป็น คิว หนึ่ง ใช่ไหม M มวลเท่าไหร่ ห้าสิบ กรัม ห้าสิบ กรัมเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กิโลกรัม ถูกไหม เปลี่ยนจากกรัมให้เป็นกิโลกรัมก็หารพันเข้าไป เออ ก็เอา ห้าสิบ หารพัน ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กิโลกรัมนะ เปลี่ยนหน่วยนิดนึง อันนี้ก็กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า C คืออะไร นะ C ในข้อนี้เนี่ย คือความร้อนจำเพาะที่ทำให้ น้ำแข็งเปลี่ยนอุณหภูมิจากลบยี่สิบเป็นศูนย์ถูกไหมเราก็ไปเปิดตารางดูความร้อนจำเพาะของน้ำแข็งนะ เปิดตารางไปหน้าไหนครับ เดี๋ยวดูให้ นะ เราก็ไปดูค่า C นิดนึงของน้ำแข็งนะ อืม อ่านี่ไงค่า C ของน้ำแข็งหน้านี้ครับ สองพันหนึ่งร้อย โอเคนะ เพราะฉะนั้นเราก็ แทน C ด้วย สองพันหนึ่งร้อย ครับ อืม C ของน้ำแข็ง นะโน้ตไว้นิดนึง กระบวนการเนี้ยนะ ค่า C ของมันเนี่ย เท่ากับ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะ เออ น้ำแข็ง อุณหภูมิที่เปลี่ยนไป เดลต้า T คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไปคิดไงครับ จากลบยี่สิบเปลี่ยนไปยังศูนย์งั้นมันเปลี่ยนไปเท่าไหร่ มันเปลี่ยนไป ยี่สิบ องศาเซลเซียส หรือเป็น เปลี่ยนไป ยี่สิบ เคลวิน ก็ได้เหมือนกันนะ กรณี เดลต้า T เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยเคลวินหรือในองศาเซลเซียสมันตรงกัน นะครับ โอเคนะก็เป็น ยี่สิบ อ่า เดลต้า T อ่ะเขียนไว้ให้นิดนึง เดลต้า T ในที่นี้ก็เอาอุณหภูมิตอนปลายตั้งลบด้วยอุณหภูมิตอนแรกก็คือลบยี่สิบ ศูนย์ลบลบยี่สิบก็ได้เป็น ยี่สิบ นั่นเอง นะครับ อ่าทีนี้เราก็แค่คิดเลขออกมาเราก็จะได้ คิว หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ครับ อ่า ก็เป็น อันนี้คูณห้าคูณยี่สิบเอ็ด ห้าคูณหนึ่งร้อยเป็นสองหนึ่งศูนย์ศูนย์อย่างนี้ครับ จูลนะครับสองหนึ่งศูนย์ศูนย์จูลอ่ะโอเคอันนี้ คิว หนึ่ง นะครับ อ่ะต่อ คิว สอง ครับ คิว สอง เนี่ยความร้อนที่ใช้เข้าไปเนี่ยมันทำให้น้ำแข็งเปลี่ยนสถานะจากน้ำแข็งไปเป็นน้ำโดยไม่มีการเปลี่ยนอุณหภูมิ นี้ คิว หนึ่ง เนี่ยเมื่อกี้มันคือการเปลี่ยนอุณหภูมิใช่ไหม เออ แต่ คิว สอง เนี่ยมันคือการเปลี่ยนสถานะ สูตรที่เข้ามาใช้ในการคำนวณความร้อนในการเปลี่ยนสถานะคืออะไรครับ Q เท่ากับ เอ็ม แอล นั่นเอง M คือมวล L คือค่าความร้อนแฝง นะครับเออจากของแข็งไปเป็นของเหลวนะเราก็แทน Q ด้วย คิว สอง มวลก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า เหมือนเดิมนี้ความร้อนแฝงของการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นของเหลวของน้ำเราก็เปิดไปดูตารางครับน้ำความร้อนแฝงของการหลอมเหลวคือ สามจุดสามสาม คูณ สิบ กำลัง ห้า นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นค่าตัวนี้นะเราก็โน้ตไว้นิดหนึ่งว่า L ในกระบวนการนี้เนี่ย L ของการหลอมเหลวนะคือ สามจุดสามสาม คูณ สิบ กำลัง ห้า นั่นเองนะครับ นะก็แทน L ด้วย สามจุดสามสาม คูณ สิบ กำลัง ห้า อ่ะคิดเลขออกมาครับก็จะได้ตัวเลขอยู่ที่ อืม หนึ่งหกหกห้าศูนย์ครับ จูล เอาละ โอเคนะทำนะต่อไป Q ตัวที่สามครับ หา คิว สาม คิว สาม เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนอุณหภูมิ ของน้ำเป็น น้ำที่ศูนย์องศาเป็นน้ำที่ร้อยองศานะครับ สูตรสำหรับการคำนวณความร้อนในการเปลี่ยนอุณหภูมิก็คือ เอ็ม ซี delta T นะ Q ในที่นี้ก็เป็น คิว สาม M ก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เหมือนเดิมเลยนะครับ ส่วน C เนี่ยค่า C ก็ต้องเป็นค่า C ของน้ำนะค่า C ของน้ำอ่ะเดี๋ยวเปิดไปดูตารางอีกรอบนะครับเออค่า C ของน้ำเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ครับ C หนึ่งแปดหก น้ำเหลวนะไม่ใช่น้ำแข็งนะก็เป็น C หนึ่งแปดหก นั่นเองนะครับโอเคนะ งั้น C หนึ่งแปดหก delta T ก็คือน้ำเปลี่ยนจากศูนย์ไปเป็นหนึ่งร้อยงั้น delta T ก็เป็นหนึ่งร้อยนั่นเองถูกไหมเออข้อนี้เดี๋ยวเราโน้ตไว้ให้นิดนึงกระบวนการนี้นะ C เท่ากับ C หนึ่งแปดหก delta T ก็เอาหนึ่งร้อยลบศูนย์ก็เท่ากับหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับงั้น delta T ก็หนึ่งร้อยแทนค่าลงไป นะ สุดท้ายเราก็จัดการคำนวณออกมานะครับก็จะได้ตัวเลขอยู่ที่ สองศูนย์เก้าสามศูนย์ จูล นะครับอืม หาละอ่ะ คิว สาม จบไป ต่อไปหา คิว สี่ ครับ คิว สี่ เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนอะไรครับจากน้ำกลายเป็นไอโดยอุณหภูมิคงเดิมแสดงว่ามันเปลี่ยนสถานะ เออ สูตรในการเปลี่ยนสถานะก็ Q เท่ากับ เอ็ม แอล Q ก็เป็น คิว สี่ M ก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เหมือนเดิม L เป็นเท่าไหร่ครับการเปลี่ยนสถานะจากน้ำที่เป็นของเหลวไปเป็นแก๊สเราก็ไปเปิดตารางดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ การเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นของไปเป็นแก๊สของน้ำคือ ยี่สิบสองจุดห้าหก นะคูณสิบ กำลัง ห้านะครับเอออันนี้เราก็โน้ตไว้นิดหนึ่งนะครับว่าการเปลี่ยนสถานะในที่นี้มันมีค่าความร้อนแฝงเป็น ยี่สิบสองจุดห้าหกคูณสิบ กำลังห้าแบบนี้ครับ โอเคนะงั้นเราก็แทน L ด้วย ยี่สิบสองจุดห้าหกคูณสิบกำลังห้า อาคิดเลขออกมาครับ อืมก็ได้เป็นหนึ่งหนึ่งสองแปดศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งสองแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่ะ ได้ คิว สี่ ออกมา สรุปนะ อันนี้เป็น คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม คิว สี่ งั้น Q ทั้งหมดก็เอามาบวกกันให้หมดเลยครับ ฉะนั้น Q ทั้งหมด เราก็ได้จากเอา คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม คิว สี่ มาบวกกัน คิว หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ คิว หนึ่ง ก็ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ บวก คิว สอง ก็เป็น หนึ่งหกหกห้าศูนย์ หนึ่งหกหกห้าศูนย์ บวก คิว สาม เป็น สองศูนย์ เก้าสามศูนย์ บวก คิว สี่ เป็น หนึ่งหนึ่งสองแปดศูนย์ศูนย์ นะ สุดท้ายก็จะได้เป็น หนึ่ง ห้าสอง สี่แปดศูนย์ จูล นะครับ อ่ะ ตอบต้องใช้ความร้อนทั้งหมด นะ เออ ในกระบวนการนี้ ต้อง ใช้ ความร้อน ทั้งหมด หนึ่งห้าสองสี่แปดศูนย์ จูล จบ โอเคนะ